เรียนถามพระคุณอาจารย์เป็นข้อที่สามว่า การทำจิตใจให้สงบหลายครั้งทำให้เราต้องนิ่งเฉยหรือเฉยเมยต่อบางสิ่งบางอย่าง หรือต่อบุคคลบางคนซึ่งเราต้องคบค้าสมาคมหรือเกี่ยวข้องด้วย เช่นนี้ไม่เป็นการเอาตัวรอดแต่ผู้เดียวหรือ
การทำจิตให้สงบ เป็นคำพูดที่ยังกว้างนะ คงจะหมายความว่าเราหลีกออกจากสังคมไปทำจิตให้สงบ เพื่อให้มันทำได้สะดวก เพราะว่ามัน หลีกออกไปจากสังคมมันทำให้สงบได้สะดวก ถ้ารู้ว่าเราทำเพื่ออะไรเพื่อทำทำไมทำทำไมแล้วก็ มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเป็นเรื่องเห็นแก่ตัว คนที่มีจิตสงบไม่เห็นแก่ตัว แล้วเขาทำเพื่อ ตัวและเพื่อ ประโยชน์ของตัวประโยชน์ของผู้อื่นด้วย มันออกไปหาสิ่งที่ ตามธรรมดาเขาเขาหากันไม่ได้นะ มันจึงหลีกออกไปจากสังคม ไม่ใช่เอาเปรียบสังคมหรือว่าไม่เห็นแก่สังคม ไปหาธรรมะชั้นสูงเบื้องสูงได้ ก็เพื่อมาอยู่ ในสังคม อย่างมีประโยชน์ที่สุดนะ จะจะต้องศึกษาเรื่องนี้ไว้ดีเพราะว่ามักจะถูกกล่าวหา อย่างนี้เสมอ การไปบวชการไปเป็นพระอรหันต์ การไปเป็นพระพุทธเจ้านี่ เป็นการ ไม่เห็นแก่ผู้อื่น ก็มักจะพูดอย่างนั้น เขาไม่มีหลักการเช่นนั้นไม่มีความมุ่งหมายเช่นนั้น ออกไปค้นหาธรรมะสูงสุดก็เพื่ออยู่เป็นสุขกันทั้ง ทั้งโลก มันอาจจะเป็นได้แต่นิดหนึ่งที่ว่าไปอยู่อย่างนั้นมันสบาย มันสบายกว่าที่จะไปคลุกคลักอยู่ในสังคม นี่ก็เลยหาว่าเอาเปรียบสังคม ถ้าไปหาความสบายส่วนตัวเพียงเท่านั้นมันก็น่าจะถูกหาว่าเอาเปรียบสังคมบ้างนิดหน่อย แต่ความมุ่งหมายไม่เป็นอย่างนั้น ไปเพื่อพบไอ้สิ่งที่ หากันในสังคมไม่ได้หรือว่าสังคมไม่อาจจะหาได้เราไปค้นหามาแจกกัน ต้องมองให้ตลอดสายอย่ามองครึ่งท่อน มีอะไรอีก